OPENROAD Thailand คิดถึงรถ คิดถึงเรา
วันนี้อูก็มาพร้อมกับ Sport เอส ยู วี นะคะ ที่ออกแบบมาในสไตล์ของรถยุโรปค่ะ คันนี้นะคะให้ความหรูหราพรีเมียมและมาพร้อมกับความสปอร์ตเร้าใจที่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า เรียกได้ว่าแรงเร็วเร้าใจแน่นอนค่ะ นั่นก็คือเจ้า Mazda CX ห้า คันนี้นี่เองค่ะ ภายในนะคะเขาออกแบบมาด้วยความหรูหราพรีเมียมมากๆเลยแฝงไปด้วยความสปอร์ตนะคะ เพราะว่าเป็นสไตล์ของโทนสีดำนะคะ ตัดสลับกับโครเมียมสีเงินนะคะ พร้อมด้วยลายไม้สวยๆแบบนี้นะคะ แถมยังใช้วัสดุเกรดพรีเมียมนะคะ ที่เป็นวัสดุ soft touch ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณคอนโซลหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นแผงประตูนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านนะคะ เราสามารถควบคุมทุกอย่างได้จากพวงมาลัยได้เลยนะทำให้เราไม่ต้องละสายตาไปจากท้องถนนนั่นเองนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นควบคุมนะคะ ระบบ Entertainment ทั้งหมดนะคะ และฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการกะระยะจากคันด้านหน้านะคะ เป็นระบบความปลอดภัยอีกแบบหนึ่งที่ Mazda มอบให้นะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ และตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับโหมดเป็นโหมดสปอร์ตเพื่อความเร้าใจในการขับขี่ได้เช่นกันค่ะ ในบริเวณคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีปุ่ม command นะคะ ที่เราสามารถที่จะควบคุมนะคะ ความบันเทิงต่างๆ การสื่อสารนะคะ แล้วก็ระบบนำทาง Navigator ด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ แล้วก็จะมีรูระบายความร้อนนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนหรือตากแดดก็จะไม่ร้อนแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้ทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะคะ ในส่วนของคนขับเนี่ยก็สามารถที่จะ memory ได้ถึงสองระดับค่ะ ภายในคันนี้นะคะ มีความกว้างขวางมากๆนะคะ เบาะหลังก็สามารถที่จะพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระ ไม่ว่าเราจะไปต่างจังหวัดไกลๆแค่ไหนก็ไม่หวั่นแน่นอนค่ะ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ทั้งผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารฝันถึงมานานนะคะนั่นก็คือระบบ จี วี ซี หรือว่า G Vectoring Control นะคะ เป็นระบบที่คอยควบคุมสมรรถนะการขับขี่ให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น โดยระบบนะคะจะทำการประมวลผลร่วมกับการบังคับพวงมาลัย ความเร็วของรถ การโยนตัวของรถ รวมไปถึงน้ำหนักการกดคันเร่ง เพื่อควบคุมแรงบิดของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ ควบคุมการถ่ายเทกำลังลงสู่ล้อ เพื่อให้เกิดการถ่ายกำลังให้เหมาะสมสู่ล้อแต่ละล้อนะคะทำให้รถเนี่ยเกาะถนนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดการโยนตัวด้วยนะคะ ซึ่งนั่นจะทำให้ผู้ขับขี่มีความมั่นใจมากๆ ส่วนผู้โดยสารนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าหรือว่าตอนหลังก็จะรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่เมารถด้วยค่ะ และนี่ก็คือสุดยอดเทคโนโลยีนะคะที่ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้นะคะออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้งานใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะสำหรับใครที่สนใจนะสามารถเข้ามาทดลองขับ หรือว่ามาชมรถคันจริงๆได้ที่โชว์รูมของ OPENROAD Thailand นะคะ เราอยู่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ วันนี้อุ๊ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
OpenRoad Thailand คิดถึงรถ คิดถึงเรา